วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ฟังดูอาจจะขัดขัดๆกันนิดนึงนะคะ คือแผนของรัฐบาลที่จะเก็บภาษีให้ได้มากขึ้นเป็นพันล้าน ด้วยการหยุดเก็บภาษีบางอย่างไปก่อน ซึ่งเรามีข้อมูลมาจาก Workpoint Today ค่ะ ที่จะมาช่วยไขเรื่องนี้กัน กับแผน 5 ปีของไทยที่ตั้งเป้าว่าจะเป็นศูนย์กลางสินทรัพย์ดิจิทัลเลยนะ
ครับ
มาดูกันค่ะว่ากลยุทธ์ที่มันดูย้อนแย้งแบบนี้ มันทำงานยังไงกันแน่
เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับ ครับนี่ไม่ใช่แค่การปรับกฎภาษีเฉยๆ แต่มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่ของประเทศเลยนะ ที่กำลังจะบอกนักลงทุนทั่วโลกว่าไทยเราจะเล่นเกมนี้ยาวๆ แล้วก็มีแผนที่ซับซ้อนกว่าที่เห็นในข่าวเยอะเลยครับ
งั้นเรามาเริ่มที่พาดหัวข่าวกันก่อนเลยค่ะ การยกเว้นภาษีกำไร Crypto 5 ปีเต็ม ฟังดูเหมือนเป็นข้อเสนอที่ดีมาก ดีจนเกือบไม่น่าเชื่อเลย
ครับ
แต่ปกติเรื่องแบบนี้มันก็มักจะมีเงื่อนไขซ่อนอยู่เสมอ รายละเอียดจริง ๆ มันเป็นยังไงคะ ใครกันแน่ที่จะได้ประโยชน์ แล้วใครที่จะไม่ได้อะไรจากเรื่องนี้เลย
เป็นคำถามที่ตรงประเด็นมากครับ เพราะว่ามันไม่ใช่การยกเว้นแบบเหวี่ยงแห คือมีเงื่อนไขสำคัญอยู่ 4 ข้อเลย ที่เหมือนเป็นรั้วกั้นเอาไว้
4 ข้อเลยเหรอคะ
ครับ ข้อแรกเลยคือ มีผลกับบุคคลธรรมดาเท่านั้น พวกบริษัทหรือนิติบุคคล อันนี้ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ
อืม
ข้อที่ 2 คือ ยกเว้นเฉพาะกำไรส่วนทุน หรือ capital gains พูดง่ายๆก็คือกำไรจากการซื้อมาขายไปเท่านั้น
อ๋อ
ครับ รายได้แบบอื่นอย่างการขุดเหรียญ การ staking หรือว่าได้เหรียญมาเป็นค่าจ้าง อันนี้ยังต้องเสียภาษีเหมือนเดิม
ค่ะ
และข้อที่ 3 ซึ่งเป็นหัวใจของกลยุทธ์ทั้งหมดเลยนะ ก็คือธุรกรรมต้องเกิดขึ้นบนแพลตฟอร์มที่ได้รับใบอนุญาตจากกลตในประเทศไทยเท่านั้น
อ๋อ ต้องของไทยเท่านั้น
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็น exchange broker หรือ dealer ที่อยู่ใต้กฎหมายไทย และข้อสุดท้ายคือกรอบเวลาที่ชัดเจนมาก ๆ คือต้องเป็นกำไรที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2568 ถึง 31 ธันวาคม 2572
ค่ะ
แค่นั้นเลยครับ ใครที่ขายทำกำไรไปก่อนหน้านี้ ก็ยังต้องยื่นภาษีตามกฎเดิมอยู่
ทางเศรษฐกิจทั้งหมด ให้เข้ามาอยู่ในพื้นที่ที่รัฐมองเห็นแล้วก็ควบคุมได้
ใช้คำว่าสวนที่มีรั้วรอบขอบชิดนี่เห็นภาพมากครับ เพราะนั่นคือเป้าหมายหลักเลย คือการเปลี่ยนพฤติกรรมของนักลงทุน ให้ย้ายจากแพลตฟอร์มต่างประเทศที่รัฐเข้าไปตรวจสอบหรือเก็บภาษีอะไรไม่ได้เลย ให้เข้ามาอยู่ในระบบนิเวศของไทยแทน
ซึ่งนั่นก็นำเรากลับมาสู่คำถามแรกที่ดูย้อนแย้งที่สุดเลยค่ะ การบังคับให้คนเข้ามาในสวนของเรา แล้วบอกว่าไม่ต้องจ่ายค่าเข้าสวน หรือก็คือภาษีกำไร มันจะทำให้รัฐมีรายได้เพิ่มขึ้นเป็นพันล้านบาทได้ยังไงกันคะ
ตรงนี้เราต้องเปลี่ยนมุมมองนิดหนึ่งครับ กลยุทธ์ของรัฐบาลครั้งนี้เนี่ยเปรียบได้กับการสร้างห้างสรรพสินค้าแห่งใหม่ที่แบบทันสมัยมาก
ห้างสรรพสินค้าเหรอคะ
ๆ ครับ และการยกเว้นภาษีกำไรให้นักเทรดก็เหมือนกับการประกาศให้จอดรถฟรี 5 ปีเต็ม
อ๋อ อ
คำถามคือ เป้าหมายของการให้จอดรถฟรีคืออะไร
ก็เพื่อให้คนอยากมาเดินห้างเยอะๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เป้าหมายที่แท้จริงไม่ใช่การทำให้นักลงทุนมีความสุขนะ แต่คือการดึงดูดลูกค้า หรือในที่นี้ก็คือนักลงทุนเนี่ยให้เข้ามาในห้างเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืม
พอห้างมีคนเดินเยอะๆตลอดเวลา มันก็จะดึงดูดแม่เหล็กที่ใหญ่กว่าเข้ามา นั่นก็คือร้านค้าแบรนด์ดัง
ค่ะ
ซึ่งก็คือบรรดา Exchange บริษัทที่ปรึกษา กองทุน หรือพวกสตาร์ทอัพเทคโนโลยีที่อยากจะระดมทุน เขาก็จะมองว่าห้างแห่งนี้มีศักยภาพ และก็อยากจะมาเปิดสาขาที่นี่
เข้าใจแล้ว แปลว่ารายได้พันล้านที่รัฐคาดหวังไว้เนี่ย ไม่ได้มาจากค่าจอดรถที่ยอมยกให้ไป
ใช่ครับ
แต่จะมาจากค่าเช่าที่ของร้านค้าใหญ่ ๆ เหล่านั้นแทน
ภาพนั้นเลยครับ รายได้ที่เพิ่มขึ้นจะมาจากภาษีเงินได้นิติบุคคลของบริษัทในอุตสาหกรรมสินทรัพย์ดิจิทัลที่เติบโตขึ้น
อือหือ
ภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT จากค่าธรรมเนียม การเทรด แล้วก็บริการต่างๆ แล้วก็ภาษีจากเงินเดือนของพนักงานที่จะถูกจ้างงานเพิ่มขึ้นในอุตสาหกรรมนี้
ค่ะ
และกิจกรรมทางเศรษฐกิจอื่น ๆ ที่มันจะหมุนตามมาเป็นทอด ๆ ดังนั้น รัฐไม่ได้มองว่านักลงทุนรายย่อย คือแหล่งรายได้หลักอีกต่อไป แต่มองว่าพวกเขาคือเหยื่อล่อ หรือถ้าศัพท์การตลาดก็คือ traffic ที่จะดึงดูดธุรกิจขนาดใหญ่ให้เข้ามาลงทุนในประเทศ
ค่ะ
ซึ่งธุรกิจเหล่านั้นต่างหากที่จะเป็นแหล่งรายได้ภาษีที่มั่นคง แล้วก็ยั่งยืนในระยะยาว
เป็นการมองเกมที่ยาวแล้วก็ซับซ้อนกว่าที่คิดไว้มากเลยนะคะ แต่การสร้างห้างให้สวยอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอ ในโลกคริปโตที่หลายคนยังมองว่ามันคือแดนเถื่อนหรือ Wild West
ครับ
การจะดึงดูดร้านค้าแบรนด์ใหญ่ระดับโลก หรือนักลงทุนสถาบันที่เขาระมัดระวังตัวสูงมากๆ เขาต้องมั่นใจว่าห้างนี้มีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีเยี่ยม ไม่ใช่แหล่งฟอกเงิน
ใช่ครับ
นโยบายนี้ช่วยสร้างความเชื่อมั่นในจุดนี้ได้ยังไงบ้างคะ
ประเด็นนี้คืออีกหนึ่งเสาหลักของยุทธศาสตร์ทั้งหมดเลยครับ หลายประเทศพยายามจะเป็นศูนย์กลางคริปโตด้วยการเสนอความลับ หรือว่าการเป็นแหล่งหลบภาษี แต่ไทยเรากำลังเลือกเส้นทางที่ตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง
อืม
เรากำลังบอกโลกดัง ๆ เลยว่า เราไม่ใช่ tax haven แต่เราคือตลาดที่โปร่งใสและอยู่ภายใต้การกำกับดูแล
แล้วเราส่งสัญญาณนั้นออกไปผ่านช่องทางไหนบ้างคะ
ผ่านการปฏิบัติตามมาตรฐานสากลที่เข้มงวดครับ ในแหล่งข้อมูลมีการพูดถึงตัวย่อสำคัญสำคัญที่เราต้องเข้าใจ อย่างแรกคือ FATF หรือ Financial Action Task Force
FATF
ครับ ลองนึกภาพ FATF ว่าเป็นตำรวจสากลด้านการป้องกันการฟอกเงิน การที่เราบังคับให้การเทรดต้องผ่านแพลตฟอร์มไทยที่อยู่ใต้การกำกับของทั้งกลตและปปง
ค่ะ
ก็เหมือนกับการที่เราติดตั้งกล้องวงจรปิด แล้วก็มีรปภตรวจบัตรทุกคนที่เข้าห้าง
อ๋อ อ
นี่คือการประกาศว่าธุรกรรมในบ้านเราตรวจสอบได้ ไม่ใช่เรื่องมืดๆเทาๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่กองทุนระดับโลกต้องการเห็นมากที่สุดเลยครับ
เท่ากับว่าเรากำลังใช้ความโปร่งใสเป็นจุดขาย แทนที่จะเป็นความลับ
ใช่ครับ และมันชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีกเมื่อเราดูอีกตัวย่อหนึ่งคือ CARF
CARF เหรอคะ
ครับ Crypto Asset Reporting Framework ซึ่งเป็นกรอบการทำงานของกลุ่มประเทศ OECD
ค่ะ
ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะครับ ลองนึกถึงระบบที่ปัจจุบันธนาคารทั่วโลก ใช้แลกเปลี่ยนข้อมูลบัญชีเงินฝากของชาวต่างชาติ เพื่อป้องกันการหนีภาษีกันอยู่แล้ว
อือฮึ
CARF ก็คือระบบเดียวกันเป๊ะๆเลย แต่เป็นเวอร์ชั่นสำหรับสินทรัพย์ดิจิทัล การที่ไทยประกาศตัวเข้าร่วมตั้งแต่เนิ่นๆ คือการส่งสัญญาณที่ทรงพลังมาก ว่าเราคือผู้เล่นในทีมเดียวกับระบบการเงินโลก ไม่ใช่สถานที่สำหรับซุกซ่อนทรัพย์สิน
โห
นี่คือตราประทับแห่งความไว้วางใจที่สำคัญอย่างยิ่งเลยครับ
ฟังดูแล้วเป็นแผนที่รอบคอบแล้วก็มองการไกลมากเลยนะคะ คือดึงคนเข้ามาด้วยการยกเว้นภาษี แล้วก็สร้างความมั่นใจให้เงินก้อนใหญ่ด้วยมาตรฐานระดับโลก
ครับ
แต่ทุกแผนการที่ยิ่งใหญ่มันก็ย่อมมีความเสี่ยง อยากจะลองมองในอีกมุมหนึ่งบ้าง แผนนี้มันมีโอกาสที่จะไม่สำเร็จตามที่คาดหวังไว้ไหมคะ อะไรคืออุปสรรคหรือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุด
เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ เพราะแน่นอนว่ามันมีความท้าทายอยู่หลายด้านเลย อย่างแรกเลยคือเรื่องสภาพคล่องหรือ liquidity และพฤติกรรมของนักลงทุน
ค่ะ
คือนักเทรดที่มีประสบการณ์จำนวนมาก เขาคุ้นเคยกับการใช้บริการ exchange ระดับโลก ที่มีปริมาณการซื้อขายมหาศาล มีคู่เหรียญให้เลือกเยอะ แล้วก็มีเครื่องมือที่ซับซ้อนกว่า
อืม
คำถามคือแค่การยกเว้นภาษีอย่างเดียว จะมีพลังมากพอที่จะดึงดูดคนกลุ่มนี้ให้ย้ายบ้านมาอยู่แพลตฟอร์มไทยได้จริงเหรอ มันเป็นการต่อสู้กับความเคยชินแล้วก็แรงเฉื่อยที่ฝังรากลึกอยู่ครับ
เหมือนกับจะบอกว่าถึงแม้ห้างใหม่จะให้จอดรถฟรี
ครับ
แต่ถ้าห้างเก่าที่คุ้นเคยมีร้านค้าเยอะกว่า แล้วก็น่าเดินกว่า คนก็อาจจะยอมจ่ายค่าจอดรถเพื่อไปที่เดิมอยู่ดี
มุมมองนั้นเลยครับ ความท้าทายที่ 2 ก็คือการแข่งขันในระดับภูมิภาค ประเทศไทยไม่ได้เดินเกมนี้อยู่คนเดียวนะครับ
อ๋อ ใช่
ฮ่องกง สิงคโปร์ หรือดูไบ ต่างก็มีนโยบายเชิงรุกเพื่อดึงดูดบริษัทแล้วก็เงินทุนในโลกดิจิทัลเหมือนกัน แต่ละที่ก็มีจุดแข็งต่างกันไป เราต้องแข่งกับผู้เล่นที่แข็งแกร่งแล้วก็เคลื่อนตัวเร็วตลอดเวลา
แล้วยังมีประเด็นเรื่องเวลาด้วยใช่ไหมคะ นโยบายนี้มีอายุ 5 ปี แล้วจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น
นั่นคือความท้าทายข้อที่ 3 เลยครับ หรือที่เรียกว่า the five year cliff
หน้าผา 5 ปี
ใช่ครับ คือถ้าหลังจากหมดระยะเวลาจอดรถฟรีแล้ว ห้างของเรายังไม่มีแม่เหล็กอื่นที่ทรงพลังพอที่จะดึงดูดคนไว้ได้ ก็มีความเสี่ยงที่ลูกค้าและร้านค้าจะย้ายออกไปหาที่ใหม่ ที่ให้ข้อเสนอที่ดีกว่า
อืม
ดังนั้นภายใน 5 ปีนี้ ประเทศไทยต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า ระบบนิเวศที่สร้างขึ้นมานั้นแข็งแกร่ง และมีคุณค่าในตัวเองจริง ๆ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่สวรรค์ทางภาษีชั่วคราว
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากเลยค่ะ สรุปแล้วจากการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้นะคะ เราเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมากว่า นโยบายยกเว้นภาษีกำไร Crypto 5 ปีนี้ ไม่ใช่มาตรการประชานิยม
ครับ
แต่เป็นหมากตัวหนึ่งในเกมกระดานที่ใหญ่กว่ามาก มันคือการเดิมพันเชิงยุทธศาสตร์ที่ยอมสละรายได้ระยะสั้น เพื่อสร้างห้างสรรพสินค้าดิจิทัลที่ครบวงจร โปร่งใสและน่าเชื่อถือ
ใช่เลยครับ
โดยมีเป้าหมายเพื่อดึงดูดเม็ดเงินลงทุนก้อนใหญ่จากทั่วโลกในระยะยาว และเปลี่ยนโฉมหน้าเศรษฐกิจของประเทศไปสู่ยุคดิจิทัลอย่างแท้จริง
ภาพรวมทั้งหมดเป็นแบบนั้นเลยครับ ซึ่งแหล่งข้อมูลก็ได้ฉายภาพความทะเยอทะยานและก็ความคาดหวังของภาครัฐเอาไว้น่าสนใจมาก แต่ทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่เราต้องขบคิดกันต่อ
คำถามนั้นคืออะไรคะ
ในขณะที่นโยบายนี้มีเป้าหมายที่ชัดเจนในการสร้างศูนย์กลางสำหรับสินทรัพย์ดิจิทัล แต่เราต้องไม่ลืมว่าสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดในโลกเทคโนโลยี ไม่ใช่ตัวเงิน หรือเหรียญ แต่คือคน
คน
ครับ คือบุคลากรที่มีความสามารถและนวัตกรรมที่พวกเขาสร้างขึ้น การยกเว้นภาษีเป็นแม่เหล็กที่ทรงพลังในการดึงดูดเงิน แต่คำถามคือ แล้วเรามีอะไรที่จะดึงดูดและรักษาสมองของวงการนี้ไว้ได้บ้าง
อืม
อะไรคือปัจจัยที่ทำให้นักพัฒนา นักวิจัย และผู้ประกอบการระดับโลก เลือกประเทศไทยเป็นบ้านของพวกเขาจริง ๆ ไม่ใช่แค่สถานีพักเงินชั่วคราว การสร้างระบบนิเวศที่ยั่งยืน มันต้องไปให้ไกลกว่าแค่เรื่องของการซื้อขายเพียงอย่างเดียวครับ
ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ มีความคิดเห็นหรืออยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไร สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลย ผมยินดีอ่านทุกคอมเมนต์ครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ